สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พรุ่งนี้แล้วลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้ ดูวิธีเช็คเงื่อนไขเลย ใครมีสิทธิบ้าง ลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้เตรียมตัวเลย 21 มิถุนายนนี้ 4 ล้านสิทธิสะสม e-voucher สูงสุด 7,000 บาท เมื่อใช้จ่ายครบ 60,000 บาท ดูขั้นตอนเงื่อนไขเลย จากกรณีกระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้ประชาชนผู้สนใจ ลงทะเบียนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ com ในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกวันเป็นต้นไป จนกว่าจะครบ 4 ล้านสิทธิ โดยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิเข้าร่วมโครงการ จะต้องเป็นประชาชนสัญชาติไทยมีบัตรประจำตัวประชาชน อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือไม่ได้สิทธิโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 ล่าสุดวันที่ 20 มิถุนายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับผู้ที่เคยรับสิทธิโครงการของรัฐอาทิ ชิมช็อปใช้เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเราชนะม.33 เรารักกัน สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ com หรือผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการข้างต้น สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ com เมื่อประชาชนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ SMS แจ้งสิทธิภายใน 3 วัน โดยก่อนการใช้สิทธิครั้งแรก ผู้ได้รับสิทธิตามโครงการจะต้องยืนยันตัวตนเพื่อใช้ G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยบัตรประจำตัวประชาชน โดยผู้ที่ไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน สามารถยืนยันตัวตนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทย หรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next สามารถยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทย Next ได้ ทั้งนี้เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อย จะสามารถใช้จ่ายเพื่อชำระค่าสินค้าหรือบริการ ได้แก่ค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไป ค่าบริการนวดสปาทำผมทำเล็บ ไม่รวมถึงสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบบัตรกำนัลหรือ gift voucher บัตรเงินสดหรือ gift card และสินค้าหรือบริการที่เป็นการชำระค่าสินค้าหรือบริการล่วงหน้า เพื่อรับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-voucher กับร้านค้า ที่ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงิน ที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน 64 ในเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา โดยวงเงินใช้จ่ายที่จะนำมาคำนวณสิทธิ e-voucher ไม่เกิน 60,000 บาทต่อคน ซึ่งยอดใช้จ่ายที่นำมาคำนวณสิทธิต้องไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนต่อวัน และจะได้รับสิทธิ e-voucher สะสมสูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการ โดยยอดใช้จ่ายจริงตั้งแต่ 1 ถึง 40,000 บาทแรก ได้ e-voucher ร้อยละ 10 ของยอดใช้จ่าย แต่ไม่เกิน 4,000 บาทต่อคน และยอดใช้จ่ายตั้งแต่ 41,000 ถึง 60,000 บาท ได้รับ e-voucher ร้อยละ 15 ของยอดใช้จ่าย แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน ซึ่งสิทธิ e-voucher จะคืนเป็นวงเงินเข้าใน G-Wallet ทุกวันที่ 7 ของเดือนถัดไป ทั้งนี้สามารถใช้จ่าย e-voucher ที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการ ได้ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมถึง 31 ธันวาคม 64 โดยไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ